เอาดื่มหน่อยดื่มหน่อยไม่ต้อง
อ่าเดินเดินเดิน
ดื่มอยู่แล้ว
ห่วงมือนี้ข้าเลี้ยงเองอ่ะ
ดื่มอยู่แล้วถ้าไม่ต้องห่วงข้าดื่ม
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เออเต็มที่อยู่แล้ว
อ้าวอะไรกันนะ
โอ้
เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร
บอกแล้วว่าอย่าวิ่งเพ่นพ่านเจ็บหรือเปล่าอะฮะ
ไม่ครับ
เก็บกวาดห้องข้างบนเสร็จหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าจริงๆนะพูดแล้วไม่อยากจะ
ดื่มอยู่แล้ว
นี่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 
คุย
เขาบอกว่าข้าดื่มไง
อย่าออกไปเล่นนะกลับไปคัดลายมือก่อน
ฟังให้ดีข้าไม่อยากจะคุยนะ
อ๋อ
ดื่มอยู่แล้วนะโอ้
ข้าเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยอ่ะ
ก็บอกว่าดื่มอยู่แล้ว
นี่เขาว่าจะโม้มากฝ่านะจริงๆ
ไม่โม้แค่คุย ข้านี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าข้าดื่มอยู่แล้ว
อ๋อนี่อย่าไปยุ่งของท่านสิ
ก็ดื่มสิข้าจะคุย
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยก็เถอะ
โอ้
ข้าดื่มอยู่แล้วไง
อุ้ยอ้าว
อ้าว
พ่อ
อ้าว
เจ้าเด็กบ้า เอากระบี่มากระแทกข้าแล้วตบซะเลยดีมั้ย
อ๋อ
จะคุยซะหน่อย
ไปคัดหนังสือซะปะ
อ๋อชายแขนด้วนเอ้ยบังอาจไปยุ่งกับเรื่องของข้า
อ่า
รู้เปล่าว่าข้าคือใคร
ข้าข้าดื่มอยู่แล้วไง
น้อย
ก็เรื่องแล้วเปลี่ยนซีนแล้ว
ทำเฉยไม่สน รู้จักไว้แน่
นี่แน่นี่แน่
อ้าวมีเรื่องจนได้
ตายแล้ว
ไม่รู้นะว่าอะไรไงข้าดื่มเหล้า
คงไม่เคยตายเอาซะเลย
น่า
ตายแล้วเดี๋ยวก่อนนี่มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยพูดจากันก็ได้อย่างนี้นะโอ้ยหยุดเถอะค่ะ
อย่าคุยเลย
โอ้ยเห็นแก่ข้าเถอะนะคะอย่าก่อเรื่องในร้านข้าเลยนะตามสบายนะนี่ค่ะเลี้ยงค่ะเลี้ยงกลับไปดื่มที่เดิม
มานี่อย่ายุ่งนะซอ
อ๋อ
เห็นแก่ข้านะคะเชิญค่ะเชิญ
แหมความโกรธลดวูบนับว่าเป็นโชค
นะคะ
ไม่เห็นแก่ซอแล้วมากเรื่องจริงๆ
ของเจ้านะที่รอดจากหมัดเราได้
เอานะเอานะ กลับไปดื่มต่อ
ไปไปไป
ดีนะว่าซอห้ามอ่ะ
เถอะ
ใช่
น่ะดีซอให้
เฮ้ย
ซอก็ยกให้ฟรีโต๊ะนี้เอาเราไปสองกา
เซ็นด้วย
อ๋อนี่ท่านเขาเป็นอะไรไหมฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ข้าดื่มอยู่แล้ว
มามาเอาเรามาเร็ว
นะเท่าแกเก็บเงินด้วยเท่าแกเก็บเงิน
ขอขอโทษจริงๆนะ
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
ไม่อยู่แล้ว
ลูกข้าไม่ดีเองทำให้ท่านถูกทำร้ายน่ะขอโทษด้วยนะจ๊ะ
อ่าเดินมาหน่อยโต๊ะนี้
ไม่เป็นไร
เออ
ซอเขายกให้ฟรี
อ่าข้าดื่มอยู่แล้วไม่ต้อง
เราเงินเรื่อง
เชิญตามสบายนะคะ
เจิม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 
พูดเป็นอยู่คนเดียว
ซออย่าลืมบอกเฮียด้วยล่ะเรื่องที่ควรทำมาให้ทำซะ
รู้แล้วนะ
ข้าไม่อยากจะ
ดื่มอยู่แล้ว
ดื่มอยู่แล้วไปแล้วเหลือแต่ดื่มอยู่ได้คนเดียว อืม นี่ นายท่านนายท่านนี่ก็ดึกแล้วเราจะปิดร้านแล้วกลับเถอะ ขอบคุณครับ ยังมีสติจ่ายเงินนะ อ้าวอ้าวเป็นอะไรไปเนี่ยโอ้ยอย่าละอย่าไม่ไหวแล้วแบบนี้ดูสิ
โอ๊ยตายแล้ว
ทำไงดีอะซ้อ
นายท่านคะพักอยู่ไหนน่ะข้าจะให้เสี่ยวเอ้อไปส่งนะคะ
อืม บอกมาเลย
ข้าไม่มีบ้าน
อ้าว เวรกรรม
โอ้ย แขนก็พิการ เมื่อกี้ก็ถูกเขาทำร้ายเอา แล้วนี่บอกไม่มีบ้านอีก อืม เออเอาอย่างนี้นะ จะพาเขาไปในห้องเก็บปืนให้เขาพักฟื้นก่อนนะ
อ๋อครับครับได้ครับซ้อไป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  โชคดีนะซ้อเมตตา
เดี๋ยวนายท่านท่านชื่ออะไรล่ะคะ
เรียกเขาว่าเจ้าหมาก็แล้วกัน
ชื่อแปลก
หมาเหรอ เออเจ้าหมา
เท่าแก่นี้
ว่าตายแล้วมารบกวนพี่หมาเขาพักผ่อนทำไม
หมาและนิทานสนุกดีอ่ะ
อาการเจ้าข้ายังชั่วหรือยังจ๊ะ
เขายังชั่วแล้วซอ
ข้าซักเสื้อจนสะอาดแล้วล่ะ
ขอบคุณมาก
เอ๊ะ กระบี่นี่สนิมเกาะหมดแล้วน่ะ ทิ้งไปเถอะนะ เดี๋ยวจะหาเรื่องใส่ตัวเปล่า
ๆกระบี่เล่มนี้จริงอยู่ไม่มีค่า แต่ว่าสหายรักของข้าคนหนึ่งมอบให้ข้า ข้าอยากจะเก็บเอาไว้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ เออนี่มันก็ดึกแล้ว เรากลับไปนอนกันเถอะแล้ว
ครับ
อย่ารบกวนพี่หมาเขานะลูกนะ
พี่หมาพรุ่งนี้เล่านิทานต่อนะ
ตกลง
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
จัวหญิงริ ข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่
เหนื่อยมั้ยจะพักผ่อนมั้ย
ไม่ต้องหรอกข้ายังไม่เหนื่อย
หน้าบัดสีจริงๆเลย
ทางนู้นมีอะไรอ่ะคนมุงกันเยอะเลย
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเถอะ
จริงๆเลย
อะไร
ยังไงแล้วจ๊ะป้าอ่านให้ฟังไม่รู้
มีอย่างที่ไหน
สะกดที่สะกด
พี่สะใภ้แต่งงานกับน้องผัว
อ๋อเหรอ
เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงเอาไปเถอะอย่าไปพูดมากเลย
เก่งนะ
ดีไม่ดีเดี๋ยวหัวขาด
ข้าสนใจดูอีกหน่อยเถอะ
อ่านเก่ง
อะไรจะเกิดมันก็เกิดช่างมันเถอะ
เป็นไปได้ยังไง
โหลยโถ้ย
ตาย
อ่า
ใครจะไปเอาแบบอย่างนะ
เสียความรู้สึก
แถมรู้แต่เลย
โอ้ที่น้องเมียข้าไม่ยอมเอาข้าไม่งั้นข้าแต่งก็ได้
เออ วันนี้ร้อนจริงๆเรานั่งพักสักครู่นะ นี่ ยังไม่สบายใจอยู่เหรอ ไหนๆก็ตั้งใจไปจากอ๋องเก้าแล้วเนี่ยต้องสนใจอะไรอีกเล่า
ความจริง ก่อนนี้พวกเขาก็ไปมาหาสู่กันแล้ว แต่ตอนนี้ประกาศเป็นทางการซะแล้ว
นางก็ไม่ควรเสียใจเนี่ย
ความจริงมันก็ใช่ แต่พวกราษฎรพูดแบบนี้เขารู้สึกว่าทำเกินไป
ในเมื่อเป็นความจริงไปแล้ว ต้องคิดถึงมันอีกทำไม
ท่านหายเหนื่อยหรือยัง
นางหิวหรือยัง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย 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 ช่วยด้วย
นี่แหละหรอก
ผู้จับเป็นใคร
องค์หญิงตวนเราได้รับคำสั่งจากอ๋องเก้าให้เชิญท่านกลับไป
บังอาจ จะทำความผิดอย่างมหันต์ นี่เห็นว่าไร้เดียงสาจึงอภัยให้ นี่จะกำแหงอีกฮะ โจซื่อเสียนล่ะ
ขังไว้ในเรือนจำค่ะ
อืม เอาตัวไปพบข้าที่ห้องโถงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ผู้จะฟังนะ
ครับ
เฝ้าเอาไว้ให้ดี
ครับ
อย่าให้ออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียว
ครับ
โจซื่อเสียน ต่อให้เจ้ามีปีกบินก็หนีไม่พ้นอุ้งมือข้า ตอนนี้ต้าชิงเข้าครองจงหวนแล้วจะหนีไปไหนก็ป่วยการ ทำไมเพราะลีจือเฉินสร้างความปั่นป่วนหูซานกุ้ยชักศึกเข้าบ้านแล้วก็พวกเจ้าอย่าหวังจะยืนที่นี่ได้ และสือเข่อฟะยังรักษาการทางใต้อยู่อีกไม่นานจะเคลื่อนทัพขึ้นทางเหนือเพื่อขับไล่พวกเจ้าออกไป <laughs> โจซื่อเสียน เสียแรงเป็นถึงจองหวน แต่ไม่รู้เรื่องสถานการณ์บ้านเมือง หรือไม่เคยได้ยินคำว่ารู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดคนเหรอ สถานการณ์บ้านเมือง แผ่นดินเป็นของฮั่น พวกแมนจูถือดีอะไร เข้ามาแย่งชิงควบคุมแบบนี้ เงาหัวเจ้าจะขาดอยู่แล้วยังพูดดีอีก หากจะยอมจำนนแล้วก็ ข้าจะเปิดทางให้หนี ข้าโจซื่อเสียนหัวขาดได้เลือดหลั่งได้แต่ไม่มีคำว่าจำนน ดี งั้นจะให้สมใจเจ้า ทหาร
ครับ
ประหารมันเดี๋ยวนี้
ครับ
ลูกตุน
ท่านพ่อ ท่านจะฆ่าโจซื่อเสียนไม่ได้ ถ้าผืนจะฆ่าเขาฆ่าข้าซะก่อนสิ
ลูกตวน เจ้าได้ลวดลายจัดนะ ฮะ
ไม่กล้าฆ่าข้าเลยสิ
แล้วเจ้าจะเอายังไง
ลูกจะไม่ยอมให้โจซื่อเสียนตาย
ได้ นอกจากเขาจะสวามิภักดิ์
ถ้าพ่อคะ ข้ามีวิธีที่ดีทั้งสองฝ่ายไม่รู้ว่าพ่อจะรับปากไหม
ก็ได้ ไหนลองว่ามาสิ
ข้าจะให้ขังโจซื่อเสียนเอาไว้ก่อน ถ้าภายในเดือนหนึ่งกล่อมเขาไม่ได้แล้วก็ ก็สุดแท้แต่ท่านพ่อจัดการ
อืม งั้นข้าจะให้เวลาจากหนึ่งเดือนเต็ม
แต่ว่า ถ้าอยู่ๆเขาต้องมีอันเป็นไป แสดงว่าท่านพ่อผิดคำสัญญาเราก็จะขาดจากพ่อลูกกันเลย
ลูกบังเกิดเกล้าแท้ๆอย่าห่วงเลย แต่ว่า ห้ามมาเล่นลูกไม้ต่อหน้าพ่ออีกเป็นอันขาดจนฮะ กิ่งทองไปยก เอาตัวโจซื่อเสียนไปขังเอาไว้ก่อน แล้วเจ้าสองคนควบคุมดูมันให้ดีฮะ
ค่ะ
องครักษ์จัว
อืมเข้ามา เดี๋ยวพอเห็นมันแล้วเจ้าคงจะดีใจมาก ไป
คำนับองครักษ์จั่ว
ลุกขึ้น ท่านทั้งสอง ครั้งแรกที่ทำงานให้กับอ๋องเก้าท่านก็ได้ความชอบใหญ่หลวง น่ายินดีด้วยนะ
องครักษ์จัว ชื่นชมเกินไปแล้ว
องครักษ์จั่วให้เกียรติมาถึงที่นี่มีอะไรให้รับใช้เหรอ
เปล่า ข้ามาเยี่ยมนักโทษเท่านั้น โจซื่อเสียน จำข้าได้ไหม
คนไร้ยางอาย อาศัยบารมีเสือ
ไร้ยางอาย อาจใช่ แต่อาศัยบารมีเสือน่ะ ไม่ใช่หรอ <laughs> เจ้าดูสิว่าใคร
เป่าเอ๋อ
ฮะ ท่านราชบุตรเขย
เป่าเอ๋อ
ท่านราชบุตรเขย
เป่าเอ๋อ
ท่านราชบุตรเขยท่าน
เป่าเอ๋อ
ออกมา
ราชบุตรเขยท่าน
เป่าเอ๋อ
ออก
ราชบุตร
เป่าเอ๋อ
มาสิ
เขย